ทีมข่าวค่ะได้เดินทางตามกระแสน้ำนะคะมาอยู่ที่อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรแล้วนะคะซึ่งตำบลรังนกเองค่ะเป็นตำบลแรกนะคะที่รับน้ำจากมวลน้ำก้อนใหญ่ซึ่งจะเห็นได้ว่าขณะนี้นะคะน้ำเพิ่มปริมาณสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องขณะที่บ้านเรือนที่อยู่บริเวณริมตลิ่งนะคะก็ได้รับผลกระทบแล้วกว่า100หลังคาเรือน ระดับน้ำในแม่น้ำยมบริเวณสะพานจระเข้ผอมรวมใจหมู่ที่1ตำบลรังนกอำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรขณะนี้สูงเกือบล้นตลิ่งแล้วและระดับน้ำไหลเชี่ยวหลายจุดเริ่มไหลเอ่อเข้าสู่พื้นที่บ้านเรือนประชาชนซึ่งบริเวณนี้เป็นบริเวณที่ลุ่มต่ำน้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมใต้ถุนบ้านเรือนโดยตำบลรังนกมี10หมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบนะคะขณะนี้มีมากกว่า120ครัวเรือนที่ประสบอุทกภัยโดยภาพรวมยังถือว่าไม่อยู่ในจุดวิกฤตแต่อย่างใดค่ะเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวในช่วงฤดูน้ำหลากค่ะก็จะมีน้ำท่วมในลักษณะนี้เป็นประจำซึ่งก็ไม่ได้ส่งผลต่อพื้นที่เศรษฐกิจและการคมนาคมในเส้นทางหลักขณะที่ชาวบ้านเผยว่าน้ำเริ่มขึ้นช่วงตอนประมาณ 2:00 นของวันนี้นะคะและขึ้นเร็วมากพื้นที่ต่ำเริ่มท่วมสูงแล้วโดยเมื่อเทียบกับปี54น้ำมาเร็วกว่า
ที่ปี54มันขึ้นมาบนนี้ ขึ้นมาบนชั้นนี้เลย แต่ไม่รู้ปีนี้จะถึงป่ะ
แล้วถ้าเทียบกับปี54กับปี54ตอนณปัจจุบันนี้มันมาเร็วกว่าปี54
ก็คิดว่าเร็วนะเพราะว่า ตอนเย็นนะมันยังไม่ท่วมเลยอ่ะพอตื่นมาตี 2แล้วมันเข้าเต็มหมดแล้ว แต่ตรงนี้มันก็ เมื่อเช้านี้ นิดเดียวแล้วก็ตอนนี้ก็เยอะมาก
อยากฝากถึงหน่วยงานรัฐไหมคะว่าให้เขาลงมาดูแบบว่าเตรียมการเตรียมอะไรหรือว่าเราอยู่ยังอยู่ได้อยู่
เพราะว่ายังอยู่ได้นะแต่ทางใต้เขาแจกแล้วของ
ขณะที่จังหวัดพิจิตรนะคะระดับน้ำในแม่น้ำน่านที่ไหลผ่านเขตเทศบาลเมืองพิจิตรนั้นอยู่ในระดับเฝ้าระวังในส่วนที่น้ำมาจากแม่น้ำยมและผ่านน้ำผ่านคลอง DR 2.8 แม่น้ำยมลงสู่แม่น้ำน่านในเขตจุดพื้นที่อำเภอเมืองพิจิตรมีระดับน้ำสูงขึ้นชั่วโมงละ4เซนติเมตรจึงทำให้ระดับน้ำอยู่ต่ำกว่าตลิ่งโดยเฉลี่ยประมาณ 1.4 เมตร และแม่น้ำน่านนะคะที่ไหลผ่านจังหวัดพิจิตรต่อไปก็จะเข้าสู่จังหวัดนครสวรรค์นะคะซึ่งทีมข่าวของเราก็จะติดตามในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์รวมถึงแม่น้ำเจ้าพระยาและเขื่อนเจ้าพระยาต่อไปค่ะช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ